ผมยังอยู่ภูทับเบิกนะครับ จะพาท่านชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆของภูทับเบิกครับผม ตามผมมาเลยครับ ครับ นี่ก็คือภูทับเบิกครับผม ภูทับเบิก ผมกำลังมาติดต่อห้องพัก ครับก็คืออีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านภูทับเบิก ครับผม ผมจะซูมภาพให้ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็ นี่ก็ตัวนี้ ครับ หมู่บ้านของภูทับเบิก อีกมุมหนึ่งครับผม อีกมุมหนึ่งเราก็บ้านอยู่ไกลๆอ่ะ อยู่ตามสันเขานะครับ สันเขาภูเขา นะครับ แล้วผมก็จะซูมกลับคืนมา ว่าอยู่ไกลขนาดไหนครับ นี่คือคือคือการปลูกสร้างของหมู่บ้านภูทับเบิก เดี๋ยวนี้ก็กลับมาดูมุมนี้อีกครับ อีกมุมนี้ ผมก็จะซูมให้ท่านดู ครับซูมให้ท่านดู การปลูกสร้างบ้านของคนภูทับเบิก ครับ ครับ นี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ นี่อยู่ไกลนะครับ เนี่ยตัวนี้อยู่ไกล ปลูกตามแนวเขาสันเขา แนวเขาสันเขา ครับ เดี๋ยวผมก็จะ เอาภาพกลับมาว่าอยู่ไกลขนาดไหนโน่นครับ ไกลไหมครับ ถ้าเอาลงอีกก็โน่น ไกลไหมครับ อยู่ไกลนะครับ ผมจึงอยากจะให้ให้ท่านดูวิวลักษณะนี้ครับผม หมู่บ้าน ตัวของหมู่บ้านก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ปลูกสร้างตามแนว ขุนเขา นะครับ ตามแนวขุนเขา ก็ดูภาพครับ ดูภาพ ดูแต่ละที่ แต่ละที่เป็นหมู่บ้านที่ สลับซับซ้อนนะครับ อากาศหนาวครับ ตอนนี้อากาศหนาวเริ่มเย็นครับผม ครับ สลับซับซ้อนมากครับ เดินอยู่ตามเชิงเขาเนินเขาครับผม ดูครับ ดู ดูมุมไกลๆ อันนี้ก็คือหมู่บ้าน ภูทับเบิกที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากมาครับ อยากมาดูอยากมาเที่ยว ครับ เป็นยังไงบ้างครับ อยากมาดูมาเที่ยว เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง ครับนะครับ นี่ผมซูมเข้ามานะครับ นี่ผมซูมเข้ามา แปดเท่าแล้วครับแปดเท่า หมู่บ้านภูทับเบิก ครับ ก็น่าดูไหมครับ น่าดูไหมก็น่ามาเที่ยวนะครับ น่ามาเที่ยว ในพื้นที่นี้ครับ พื้นที่ภูทับเบิก หมู่บ้านในฝันที่ทุกคนอยากมาครับ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งของภูทับเบิกตอนค่ำๆนะครับ ตอนค่ำๆก็ห้าโมงกว่าแล้วครับค่ำไม่ค่ำห้าโมงกว่าเกือบหกโมง ครับ ความปลูกบ้านเป็นชั้นๆนะครับเป็นชั้นๆสวนกะหล่ำปีปลูกอยู่บนเชิงเขา นะครับปลูกอยู่ใกล้หมู่บ้านของภูทับเบิกนะครับ ท่านก็ดูนะครับดูไกลๆนะครับดูไกลๆนู่นครับแล้วผมจะซูมภาพให้ท่านดู นะครับ ซูมภาพให้ท่านดู แปดเท่าครับ นี้แปดเท่าครับ ผมจึงซูมไกลๆให้ท่านดูที่ปลูกบ้านอยู่ตามเชิงเขาแนวขุนเขา ครับ แนวขุนเขา ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แนวขุนเขาตามเชิงเขานะครับ ในการปลูกบ้านของหมู่บ้านภูทับเบิกครับผม หมู่บ้านภูทับเบิกแล้วผมก็จะกลับภาพไปอยู่ที่ปกติครับผม กลับไปอยู่ที่ปกติ ครับนี่คือการกลับไปสู่ภาวะปกติของหมู่บ้านภูทับเบิกครับผม เป็นยังไงครับการปลูกแถวเนินนี่นี่ครับตรงเนินตรงเนี้ย เห็นไหมเนินตรงเนี้ยครับ เนินตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เนินตรงเนี้ย การปลูกบ้านของเขาก็เป็นอย่างเงี้ย แบบชาวหมอกชาวม้ง ที่อยู่กันครับ ชาวหมอกชาวม้งอยู่กัน ผมจะกลับภาพ ให้ท่านดู กลับกลับ กลับก็สู่ภาวะปกติครับเป็นอย่างนี้นะครับหมู่บ้านภูทับเบิก ครับ นี่ก็ภาพตอนเย็นๆของหมู่บ้านภูทับเบิกนะครับ ผมก็จะถ่ายแล้วก็คอยซูมภาพไปให้ท่านดู ตอนค่ำๆครับ ตอนค่ำๆให้ท่านดูนะครับผมจะซูมอันนี้สิบเท่านะครับ สิบเท่าที่ผมซูมอยู่นี้ก็คือสิบเท่า ครับสิบเท่า หมู่บ้านบนเชิงเขาของภูทับเบิก ครับ ผมก็จะลดภาพลงไปเรื่อยๆว่าเขาตั้งหมู่บ้านยังไง นะครับถ้าผมลดภาพมันก็จะเป็นทำนองนี้แหละครับ ถ้าผมลดภาพลงมันก็จะเป็นทำนองนี้ ถ้าผมขยายภาพขึ้น ท่านก็จะดูได้ดูรู้ได้ดูได้เห็น ครับผม ได้รู้ได้ดูได้เห็น มุมของสร้างบ้าน สร้างที่อยู่อาศัย บุญบุญภูทับเบิกครับผม ดูครับ นี่ก็ เป็นการสร้างหมู่บ้าน อีกแบบหนึ่งครับผม บนภูทับเบิกครับเป็นสถานที่พักผ่อน ครับที่ทุกทุกคน ทั้งไทยหลังไหลอยากมาหลงไหลอยากมาครับทั้งไทยหลงไหลอยากมาไปภูทับเบิกไปภูทับเบิกนะครับ ก็น่าชมดีอยู่หรอกครับ แต่ตอนนี้ก็อากาศเย็นนะครับขนาดผมมาหน้าร้อนๆนะครับ ก่อนขึ้นมาก็ร้อนตับแตกครับผมเมื่อขึ้นมาถึงก็ รู้สึกว่าอากาศก็จะเย็นสบายครับผมอากาศก็จะเย็นสบายนี่ผมซูม ภาพให้ท่านดูนะครับ ซูมภาพให้ท่านดู ว่าเป็นลักษณะไหน นะครับ ก็ผมก็จะค่อยแพนภาพไปเรื่อยๆครับ กล้องก็จะสั่นนิดหน่อยครับผม ผมก็จะแพนภาพไปนิดหน่อย แพนภาพไป เพื่อให้ท่านดู หมู่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะกลับภาพให้ดูนะครับ กลับภาพให้ดู นะครับ อยู่ไกลมากครับ ถ้าอยู่ไกลมากตัวนี้ก็อยู่ไกลจากผมเนี่ยไม่ต่ำกว่าประมาณแปดร้อยหรือถึงหนึ่งกิโลครับผม แล้วผมก็จะ เอาตัวนี้กลับมาครับผมหมู่บ้านภูทับเบิกตัวนี้กลับมานะครับ กลับมาแล้วผมก็จะซูมออกไปท่านดู อันนี้อยู่ห่างผมอ่ะประมาณห้าร้อย หรือเจ็ดร้อยแล้วครับ เดินจนตับแลบเดินจนเหนื่อยนะครับ ขึ้นเขาลงเขา ครับ นี่ที่ไปที่มาของคำว่าหมู่บ้านภูทับเบิก ดินแดนแห่งทุกคนหลงไหล ใฝ่ฝัน หนุ่มสาวผู้บ่าวสาว อยากมานอนอยากมาเที่ยว นะครับ อยากมานอนมาเที่ยว ก็พากันมา พากันมานะครับพากันมาพากันชม ครับตรงเนี้ย ครับ อยู่ตรงเนี้ยครับผม ท่านก็ดูตอนนี้ก็เริ่มจะมืด มืดค่ำนะครับ อากาศก็เริ่มหนาว นะครับ แล้วก็ท่านมาดูแปลงการเกษตรของเขากำลังจะไถ แปลงการเกษตรก็อยู่กลางหมู่บ้านนะครับบ้านก็ปลูกไป แปลงพืชพันธุ์ก็ปลูกครับก็ปลูกไปปลูกกะหล่ำ ปลูกสตรอเบอรี่แปลงต่างๆปลูกกะหล่ำสตรอเบอรี่ปลูก สับปะรดจิปาถะนะครับที่เขาปลูกแล้วเขาก็สร้างบ้านแทรกอยู่ตามไร่ของเขาสับปะรดก็มีครับสับปะรดก็มี เขาก็ปลูกแทรกอยู่ตามอย่างนี้นะครับ วิถีชีวิตของหมู่บ้านภูทับเบิกครับผม ตอนนี้ก็มันก็หน้าแล้งครับเขาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ไถพรวนดินเพื่อที่จะเตรียมลงพืชฤดูแล้ง กับพืชฤดูแล้งของเขา ก็จะเตรียมลงครับ เตรียมลง ปลูก ไป ดูไปนะครับนี่ก็วิถีชีวิตของภูทับเบิกครับผมก็ถ้าท่านใดก็อยากมาเที่ยวก็มาเลยครับมา มาเที่ยว ก็อากาศก็ถือว่าเย็น เย็น ครับอากาศถือว่าเย็นนะครับเย็น นะครับผมก็ซูมภาพให้มันเล็กลงพื้นที่ตรงนี้ ซูมภาพให้เล็กลงท่านก็จะได้รู้ว่าภาพจริงที่เป็นภาพที่ไม่ซูม นะครับ นี่คือเป็นภาพจริงของภูทับเบิกนะครับ เป็นภาพที่ไม่ซูมนะครับเป็นภาพที่ไม่ซูมเข้ามาแต่ผมซูมเข้ามาเพื่อจะให้ท่านดูภาพ ที่แท้จริงของภูทับเบิกจะพาท่านชมบรรยากาศตอนเช้าๆของภูทับเบิกครับ เดินตามผมมาเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือตอนเช้าๆของภูทับเบิก ก็จะให้ท่านดู พระอาทิตย์ขึ้นที่ภูทับเบิกยามเช้า สวัสดีตอนเช้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปหน่อยครับ ชีวิตหลังเกษียณ นะครับผม นี่ก็บรรยากาศเช้าๆครับ บรรยากาศแห่งภูทับเบิกวันนี้นะครับ อากาศ ค่อนข้างหนาว แต่เมื่อวานนี่อยู่ข้างล่างร้อนตับแตก นะครับที่หล่มสักครับผม มาชมบรรยากาศ สวยๆงามๆบนภูทับเบิกครับผม ก็น่าชมครับน่าชม ครับน่าชม ก็อีกมุมมองหนึ่งตอนเช้าๆของภูทับเบิกครับผม ตอนเช้าๆของภูทับเบิก หมู่บ้านในฝันภูทับเบิกที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับตอนเช้าๆ ก็น่ามาเที่ยวครับผม ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ในพื้นที่อำเภอหล่มสัก ครับ ทางขึ้นมาก็จะลำบากหน่อย แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับผม ท่านอาจจะดูสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก็ได้ครับ ครับ บรรยากาศเช้าๆชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่ภูทับเบิก ความสวยความงามอีกมุมหนึ่งนะครับความสวยความงามอีกมุมหนึ่ง ของภูทับเบิก ที่ตั้งหมู่บ้านอยู่บน สันเขานะครับสันเขา อันสูงนะครับ ตายขึ้นมาครับที่ภูทับเบิกพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับสวยงามครับผม นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของหมู่บ้านภูทับเบิกครับเป็นบรรยากาศของหมู่บ้านภูทับเบิก อ่า ตอนเช้าเช้านะครับตอนเช้าเช้า ซึ่งเป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับ น่าดูน่าชมนะครับน่ามานะครับพักผ่อนนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆบนภูทับเบิก ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ เส้นทางขึ้นมาก็ก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่พอขึ้นมาได้ ถือว่าเป็นเส้นทางง่ายอยู่ครับไม่ได้ยาก เหมือนกับความล่ำลือของคนที่บอกว่าโอ้ยภูทับเบิกขึ้นยาก ลำบาก ก็ไม่น่าจะใช่ครับไม่น่าจะใช่ เป็นเส้นทางที่พอขึ้นมาได้ครับพอขึ้นมาได้ อันนี้ก็ จุดสูงสุดนะครับท่านคงเห็นนะครับ ท่านมองเห็นซึ่งเป็นเสาอยู่ตรงกลางนะครับ คือจุดสูงสุดของภูทับเบิก ครับ ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศหนึ่ง เป็นการสร้างหมู่บ้านอีกแบบหนึ่ง ครับอยู่บนสันเขานะครับอยู่บนสันเขา อยู่บนสันเขา อยู่ในเทือกเขา และอุทยานภูหินร่องกล้า อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆของหมู่บ้านภูทับเบิก อยู่ที่อำเภอหล่มสักครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ลมแรงครับลมแรง ลมแรงหนาว นะครับหนาว ซึ่งหมู่บ้านภูทับเบิกก็ตั้ง อยู่ในหุบเขานะครับ หุบเขาซึ่งก็เป็นเนินเขาสูงนะครับ สร้างเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ของอำเภอหล่มสัก ครับ ก็ น่ามาเที่ยวน่ามาพักผ่อนนะครับ ครับตอนเช้าๆ อากาศดีๆ ก็มุมเดิมๆนะครับมุมเดิมๆ ครับผมก็จะเลื่อนภาพลงมานะครับการสร้างบ้าน นี่ก็การสร้างที่พักหรือรีสอร์ทซึ่งก็เป็นโดมนะครับเป็นโดม สำหรับหนุ่มสาวชอบที่จะนอนเต็นท์ก็นอนครับจะนอนเต็นท์ก็นอน ครับ จะเข้าไปนอนบ้านพัก ตัวอย่างอย่างหลังนี้ครับ ตัวอย่างอย่างหลังเนี้ยผมซูมภาพให้ดูเนี่ยครับ ก็ลงไปนอนเข้าไปนอนได้ครับผม ถ้าอย่างนอนใกล้ๆสันเขา ก็อย่างแถวนี้ครับผมแถวนี้ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพง แปดร้อยหนึ่งพันพันห้าครับต่อคืนครับ นี่ก็มุมหนึ่งครับ จากสันเขา นะครับจากสันเขาสูง นะครับ ผมก็จะให้ท่านดูมุมหนึ่งก็ ดูก็มุมเดิมๆนะครับ มุมเดิมๆของหมู่บ้านภูทับเบิก อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่แสงอาทิตย์กำลังสาดส่องลงมา สู่หมู่บ้านตรงนี้ครับผม สู่หมู่บ้านตรงนี้ ครับ ก็เป็นหมู่บ้านในขุนเขาครับผมในหุบเขา อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ครับผม ผมก็ต้องให้ท่านดูทั้งมุมกว้างมุมแคบ นะครับ มุมต่างๆนะครับ ของหมู่บ้านภูทับเบิก อีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่ง ครับ ในพื้นที่นี้นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็ มานะครับ มาชมมาดูนะครับ บรรยากาศสวยๆงามๆ ก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทยจุดหนึ่งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิป ด้วยครับ ที่ท่านดูผ่านมาคือบรรยากาศเช้าๆของภูทับเบิกครับ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ